ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับน้องเป็ดกับกาบนะครับอะไรวะเนี่ยนะครับผมก็มาอยู่ช่อง Untrick นะครับแล้วก็วันนี้จะมาเล่นเกมเอ่อ Tricky อะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะครับผมก็เป็นเกมเหมือนเหมือนเกมแบบว่ามาริโออะไรเงี้ยแต่ดูดูทรงแล้วแม่งชื่อ Tricky อย่างนี้ <sighs> ไม่ต้องหัวร้อนว่ะแต่ครับผมความหัวร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ทางออก ของทุกสิ่ง จริงๆนะคือผมเนี่ยเป็นช่ำชองเรื่องจังหวะจากโคนนะครับผมแม้แต่ว่า บอกได้เลยว่า กูจะพูดอะไรช่างไม่เหอะไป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 นี่อะไรวะเนี่ยไอ้แน่แน่ไอ้จี้ เฮ้ยเจ๊ปั๊บปิ๊บ อาจจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ยเจ๊ปั๊บ อ้าวก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเฮ้ยอะไรวะคือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อ้าว มันเปลี่ยนเหรอ อ้าวตะกี้ยังมี อ้าวกลับไม่ได้ด้วย ต้อง เฮ้ย อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยน่าจะกระโดด เจ็บ เจ็บ แล้วมันจะถึงได้ยังไงวะกระโดดข้ามไปถึงแล้วปะ น่าจะถึง เฮ้ย อะไร เฮ้ย อ้าวลูกจะไปไงอ่ะ น่าต้องกระโดด เฮ้ย ครับ speedrun ครับ speedrun ครับ จังหวะนี้ครับ speedrun ครับ speedrun เฮ้ยอ้าว เฮ้ยอ้าว อันนี้ผมจำได้ว่าเราต้องรีบวิ่งไปเลยเว้ยเพราะว่าจรวดมันจะมาข้างซ้ายโอเคไป อันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เชี่ย กูไม่กล้าเดินแล้วเนี่ย แล้วกูจะผ่านยังไงเนี่ย อันนี้จะว่ามันจะมีบล็อกตกถ้ายืนตรงนี้เราไม่โดนแน่นอนฮะ โอเค โอ้ยกูรอดตรงนั้นกูก็มาเจอตรงนี้ เอ้ยโอ้ยผมก็ต้องจำอันใหม่ๆแล้วทีนี้บังคับก็ยาก อันแน่ อาจารย์ เอ้า อันนี้อะไรวะ อาจจะปึ๊บ ไล่หน้าขาวนี่ตัวแล้วเนี่ยกระโดดข้ามไปนะไม่น่ามีไม่น่ามีแหละ แล้วจะไป กระโดดข้ามไปโอเค อันนี้ก็ เอ๊ะมันจะข้ามไปยังไงวะ อ๋อคือตอนแรกอะเรามาจากฝั่งซ้ายใช่ไหมมันจะพุ่งเราไปฝั่งซ้ายแต่ถ้าเรามาจากฝั่งขวาผมรับประกันได้เลยว่ามันต้องเวี่ยงเวี่ยงเรามาตรงกำแพงนี้แล้วเราจะไม่ตายครับเพราะว่ามันไม่มีหนามโอเค แล้วมึงไม่ปาไม่ไม่ไม่ปากูไปทางขวาวะ ไม่ อันนี้ผมจำได้ว่าอันสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นเอ่ออะไรสักอย่างซึ่งผมจะไม่ไป เออพี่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 ผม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 ขอโทษพี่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  โอเคเดี๋ยวเรามันมาแถวๆนี้ก่อนนะแล้วก็จะลง จากนั้นก็ฟึบอ้าวโห บอกได้เลยว่าประสบการณ์มันสอนผมมา ถ้าเกิดผม checkpoint ตรงนี้แล้วมันทำไมมันไม่โผล่มาตรงนี้วะ โอเคนะฮะอันนี้ก็เลื่อนลงไป ฟึบลงไป แล้วก็มันเหมือนเป็นแผ่นแบบเอ่อแบบเคลื่อน กูว่าแล้วกูว่าแล้วถ้ากูไม่รีบกระโดดนะตะกี้ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับผมก็แค่ลงไปแต่กูว่ามีแน่ๆเลยแหวะ เฮ้ยจะแบบ งีด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวโหเริ่มตรงนี้เลยเหรอแล้วมึงจะให้กู checkpoint ทำไมวะเนี่ย อันนี้ไม่น่าเลยแยกแยกอ่า อันนี้ผม ตะกี้ผมไปเปิดเสียงเพลงมา ผมเชื่อว่าเพลงเนี้ยมันจะทำให้เรามีแบบว่า จิตใจที่แบบมันเป็นจังหวะเดียวกับเพลงพอเป็นจังหวะเดียวกับเพลงปุ๊บผมเชื่อว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบ มันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะหน้าตาดูไม่น่าไว้วางใจ โอ้โห ก็แค่ตีเข้าไปนะครับโอเค อันนี้ก็ ปกตินะครับขึ้นไปได้ อันนี้ นี่ไปไงวะ เออ เราจะ speedrun ไปนะครับผมทีเดียวครับเราจะไม่วัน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 เวงวันเวงอะไรวะเราจะไม่หวั่นเกรงอะไรนั้นปล่อยกูปล่อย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 กูไป แอนอันนี้ เอิ่มแสดงว่าก็ต้องไปทางนี้ดิ จะไปไงวะอ๋อ อ๋อ อ่ะแล้วไงต่อวะ อ้าว มีแค่นี้เหรอ เพื่ออะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วนี้ไปไงวะ อ๋อแล้วพอเรามาแตะตรงเนี้ยมันจะไม่มีพื้นให้เด้งแล้ว นี่ก็เหมือนกันใช่ไหม โอเคพวกมันต้องมีอะไรแน่เลยวะ เอ๊ะ แล้วไงต่อ จะไปไงอ่ะ อ่ามึงขังกูอะไรอย่างงี้กูจะไปไงเนี่ย โอ้โห กูว่ากลับไปทางเดิมกูดูแน่เลยวะ สัตว์กูตกใจหมดเลย อันนี้ก็น่าจะลงปกติ น่าจะลงปกติ เงียบ โอเค เฮ้ย โอ้โห กูนี่มันสุดยอดแห่งความดวงดีจริงๆเลย แหม ไอเรื่องพวกนี้นี่ขอให้บอกกระจะปึ๊บปึ๊บกระจะปึ๊บ ฮ่าฮ่า โอ้ นี่อะไรวะเนี่ย ลืมแล้วอะ อ๋อ อีเด็กเวนี่นี่เอง ถ้าเกิดเรามาจากฝั่งซ้าย มันโยนไปฝั่งซ้าย มาจากฝั่งขวา มันก็โยนไปฝั่งซ้ายอยู่ดี กูจะไปทางไหนวะเนี่ย น่าจะต้อง What? โอเค อันนี้น่าจะต้องรีบวิ่งผ่าน เออ คือไม่มีอาการหัวร้อนอะไรอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับผม <gasps> มีแล้ว นี่ผมจะได้กระโดดขึ้นไป คือปุ๊บ กระโดดขึ้นไป คือจิ๊บ โอ้โห เฮ้ย มันเป็นทริคเดิมๆ มันจะมาหลอก มันจะแบบเอาแบบไม่ไม่ให้กูผ่านเลยเหรอวะ แบบให้กูได้แบบแตะแตะแบบเส้นชัยแบบสักด่านหนึ่งได้ไหมตรงนี้มีคนอาจจะไปเฮ้ย ตรงนี้ก็น่าจะมีนะอาจจะไปเฮ้ย มีเหมือนกัน <gasps> แล้วกูจะหลบยังไงอ่ะมึงปามาอย่างเงี้ยใครปาเปียโนมาวะเนี่ย โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ ผ่านไม่ได้สักทีวะมันคืออะไรวะ นี่จะจำได้ว่ามันต้องขึ้นมา โอเค หนานี้ What คือคือต้องขึ้นไปเพดานสุดเลยเหรอ โอ้โหเกมอะไรวะเนี่ยกูออกนอกจอเลยเหรอเนี่ย อันแน่ โอ้โห อันนี้จะวิ่งผ่านนะครับ กระโดดเปล่าอันแน่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย กูว่าอันที่ห้าที่หกนี่แหละแม่งต้องหล่นไปแน่นอน ใช่ หล่นจริงๆด้วยกูเนี่ยละหล่นไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูจะอ๋อแสดง เฮ้ยข้างบนนี้มันอะไรวะ อยากรู้ว่ะ เฮ้ยเก็บได้ ไปได้ปะไปไม่ได้ มันจะไปไงอ่ะ โดดลงไปเลยเหรอ ไปไงวะกระโดดไม่ถึงเลยเนี่ยอย่างเงี้ย โดดไปปะ แล้วกูจะไปยังไงอ่ะอันเนี้ยนี่ อันนี้ต้องรีบไป อันที่สามอันที่สี่ วิ่งเลยฮะ อ่าอันนี้จำได้ต้องขึ้นไปทางนี้ ที่กูมาเล่นเกมคลายเครียดหรือหรือเพิ่มความเครียดวะเนี่ยนะ อันนี้ เฮ้ย โอ้ยลืมไปว่ามีเปียโนไอ้เหี้ยใครมาเล่นเปียโนแถวนี้วะ อันนี้รู้แล้ว อ่า โอเค กระโดดไป โอ้ย มึงรู้หรือเปล่าว่ากว่ากูจะมาได้อะ ลงไป ถึงชั้นสี่ปุ๊บ กระโดด ลองกระโดด ลองกระโดด เผื่อมีบล็อกอะไรหรือเปล่า ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่หรือเปล่า อ้าว ชิบหายแล้วกูจะไปไงวะเนี่ย แล้วก็จะมีเปียโนดักกูอยู่ โอ้โห ไอ้สัตว์ มีสองชั้นเปล่า ไม่มี โอ้โห ตรงนี้กำแพง ชั้นสี่ มานี่มา ลง ลงไปอีก ผมเชื่อว่านะครับ ก็ใครจะเล่นก็เล่นนะครับ กูไม่เล่นละไอ้